วันนี้ทำ ไข่เจียวไข่ขาวล้วนๆครับ ไข่ไข่เจียว ไข่ขาว แล้วก็ ใส่ปลาส้มครับ ปลาส้มแผ่น หลานเอามาจากโคราชอร่อยอร่อยปลาส้มแผ่นครับ หมอแนะนำให้กินแต่ไข่ขาว แล้วก็เจ้า ออมสินเจ้าเก่าเจ้าเดิม ออมสินครับ โอ้ย ตอนนี้เล่นปลุกตั้งแต่ตีสามอ่ะ แต่ก่อนตีสี่ครึ่งปลุกอันนี้ตีสามปลุกแล้ว ปลุกเป็นอยู่ฝั่งยุโรปละ ออมสิน ออมสินครับ ข้าวแล้วครับ